สวัสดีเด็กๆชั้นป สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะครับ อ่าเรายังพูดถึงเรื่องของการคูณอยู่นะครับ แต่ว่าครั้งนี้นักเรียนสังเกตว่าตัวคูณที่เป็นจำนวน สิบจำนวนร้อยนะครับ ก็คือครั้งครั้งนี้จะเป็น สองร้อย ซึ่งมีเลขศูนย์สองตัว หลักการก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะแตก เอ่อ สองร้อย ออกเป็นอะไรครับ หนึ่งร้อย คูณกับ สอง แล้วก็ยังคูณกับ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เหมือนเดิม จากนั้นให้นักเรียนนำสองตัวนี้คูณกันก่อนนะครับ อ่ะ คูณกันก่อนได้เป็นอะไรครับ อ่ะ ก็เขียน หนึ่งร้อย รอไว้ก่อนแล้วกันข้างหน้านะครับ อ่ะ สองคูณด้วย อ่า สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ คูณสองนะครับ สอง เจ็ด สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สอง สาม หก บวกหนึ่ง เป็นเจ็ด นะ สอง เจ็ด สิบสี่ สี่ทดหนึ่ง สอง สาม หก บวกหนึ่ง เป็นเจ็ด ต่อไป สอง สี่ เป็นแปด ได้ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็จำนวนใดที่คูณกับ หนึ่งร้อย ให้นำจำนวนนั้นนะครับ ก็คือ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เติมศูนย์ไปอีกสองตัวนะครับ เติมศูนย์ไปอีกสองตัว เราก็จะได้คำตอบออกมา ตอนตอบนักเรียนเขียนเป็นเลขไทยนะครับ ตอบเป็นเลขไทยนะครับ อ่ะ มาดูอีกข้อนึง อ่ะ ข้อที่สามกันแล้วกันนะครับ ก็เขียนเป็น เก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า คูณกับ หก แล้วก็คูณกับ หนึ่งร้อย นะครับ นักเรียนพยายามแยก หนึ่งร้อย ออกนะครับ เราจะได้มองเห็นภาพชัดเจน นักเรียนก็จับ อ่า เก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า คูณ หก ก่อน อ่ะ เก้า แปด สี่ ห้า คูณ หก นะครับ หก ห้า สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ด ทดสอง หก แปด สี่สิบแปด สี่ เก้า ห้าสิบ ใส่ศูนย์ทดห้า หก เก้า ห้าสิบสี่ ห้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า นะครับ เป็น ห้าสิบเก้า เราก็จะได้ว่า ห้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ใช่ไหม คูณกับ หนึ่งร้อย ก็นำจำนวนที่คูณด้วย หนึ่งร้อย มาเติมศูนย์ สองร้อย ก็คือจำนวนหน้า ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ อ่ะ โทษที อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเติมเครื่องหมายลูกน้ำ อ่ะ เขียนตัวเลขไว้ เขียนเฉพาะตัวเลขก่อน แล้วก็เติมศูนย์สองตัวก่อน ก็จะกลายเป็น ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดพัน นะครับ อ่ะ ตัวอย่างต่อมา ตัวอย่างนี้นะครับ ให้นักเรียนแสดงการคูณลงในตารางนะครับ นะ อ่ะ ก็จะเป็นอะไรครับ เขียนจำนวนมากก่อน ก็คือ สอง เจ็ด หก คูณกับ สิบเก้า นะครับ อ่ะ คูณกับ สิบเก้า ขีดเส้นใต้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เริ่มด้วยเลขเก้าก่อน เก้า หก ห้าสิบสี่ ใส่สี่ ทดห้า นะครับ เก้า เจ็ด หกสิบสาม นะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม บวกอีกห้าครับ หกสิบสาม แล้ว หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด ใส่แปด ทดหก ใช้แล้วขีดทิ้งนะครับ ต่อไป เก้า สอง สิบแปด บวกอีกหก สิบแปด แล้วนับต่ออีกหก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ อ่า ได้ ยี่สิบสี่ ต่อไปเลขหนึ่งคูณบ้าง หนึ่งคูณหก ได้หก ใส่ตรงเลขหนึ่งนะ หนึ่งคูณเจ็ด ได้เจ็ด หนึ่งคูณสอง ได้สอง แล้วก็จับสองบรรทัดนี้มาบวกกันครับ ก็จะกลายเป็นคำตอบ อ่า เลขสี่ไม่บวกกับใครดึงลงมา แปดบวกหก เป็น สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า บวกอีกเจ็ดเป็น สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม บวกอีกสองเป็นห้า ก็จะได้ ห้าพั พันสองร้อยสี่สิบสี่ อ่ะทีนี้วิธีการตรวจสอบความสมเหตุสมผลก็ให้นักเรียนประมาณ สิบเก้า ก็ประมาณเป็น ยี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบหก ก็ประมาณเป็น สองร้อยแปดสิบ นะครับ เพราะว่าเลขหกให้เลขเจ็ดได้ เลขเก้าให้เลขสองเห็นไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็นำสองจำนวนนี้มาเขียนในรูปของการคูณนะครับ อ่ะมีเลขศูนย์สองตัวเขียนต่อท้ายไว้เลยเห็นไหมครับ สอง แปด สิบหก ใส่หกทดหนึ่งนะ สอง สอง สี่บวกหนึ่งเป็น ห้าพันหกร้อย นะครับ ก็แสดงว่าจำนวนสองจำนวนนี้มันก็เป็นไงครับ ใกล้เคียงกัน ห้าพัน กว่าๆเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ว่าสองจำนวนนี้มีความสมเหตุสมผล นักเรียนก็แสดงว่า ห้าพันสี่ สองร้อย โทษที ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับ อ่ะแค่นี้นะครับ งานบ้าน การบ้านของนักเรียนอยู่ที่หน้า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า และ ห้าสิบ นะครับ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูด้วยนะครับ อ่า อันนี้ครูลืมเปลี่ยนวันที่นะครับ จริงๆแล้วส่งวันที่เท่าไหร่ครับ อ่า วันพฤหัสถัดไปนะครับ ก็คือวันนี้วันที่ วัน วันพฤหัสนี้วันที่ อ่า ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่ ห้า อ่า วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ กันยายนนะครับ หกสี่ ครับ